สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป สถิติตัวเลขนะครับ เลขดับล่างนะครับดับ10ล่างนะครับ นี่ทำมาย้อนหลังทั้งหมด29งวดผลปรากฏว่า โอ้ผลงานเป็นที่พอใจนะครับ ดับก็คือดับจริงๆนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆ ใช้เป็นแนวทางนะครับในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับนั่นก็คืองวด 59 ผมก็ได้นำสถิตินี้มาประกอบในการซื้อนะครับ แทนที่จะซื้อ 95 ผมก็มาเน้นที่ 59 ตัวเดียวนะครับก็ทำให้ประหยัดต้นทุนในการ ซื้อ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ เป็นคู่มือในการช่วยประหยัดต้นทุนได้เยอะเลยครับ ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาด้วยครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆย้อนดูมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่งวดที่ออกเลขท้าย055แล้วก็ เลขบนนะครับ055แล้วก็เลขล่าง29นะครับ สลับในงวดนี้ก็ ดับ5ดับอยู่นะครับ ดับเลขตัวที่2นะครับอันนี้จะจับดับอยู่ต่อเนื่องเลยครับยังไม่ผิดเลยนะครับตัวที่2นะครับอยากให้เพื่อนๆเน้นมาที่ตัวที่2นะครับ ก็ ตั้งแต่ทำคู่มือตัวนี้มาแล้วก็ทำให้การซื้อหวยนี้ก็ตีกรอบลงแคบ ลงมาพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ก็ นำมาฝาก เพื่อนๆนะครับ ให้พิจารณานะครับ สำหรับเราได้เลขจากอาจารย์ไหนดังๆมาแล้วก็มาตัดอีกทีนึงครับว่าอยู่ในกรอบนี้ไหม ครับสำหรับในงวดนี้นะครับก็ได้มาแล้วนะครับ นั่นก็คือ งวดประจำวันที่16ตุลาคม ปีพุทธศักราช2563นะครับสำหรับเลขที่ดับ 100% นะครับที่ผ่านมา29งวดนะครับนั่นก็คือ หมายเลข5นะครับดับ10นะครับดับ10ล่าง ก็คือหมายเลข5อันดับที่2ก็คือดับ6อันดับที่3ก็คือดับ7และดับ0นะครับสำหรับสุดท้ายนี้ก็ขออำนาจบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนะครับจงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆแฟนคลับทุกท่านนะครับจงโชคดีนะครับถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ